Kenji Delivery สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ Hello everyone สวัสดีครับ น้องๆม .สาม ทุกคนอ่าวันนี้นะครับมาพบกับพี่เหมือนเดิมนะครับ ใบงานที่ ห้าจุดสอง นะครับ ชื่อเรื่องว่า I need a job เรื่องเดิมเลยนะครับ อยู่ในเรื่อง job application ซึ่งในใบงานนี้ครับ direction บอกว่า fill in the form with your own information ก็คือให้ทุกคนเนี่ยเติมคำในช่องว่างเนี่ยในรูปแบบเนี้ยโดยใส่ข้อมูลของตัวเองนะครับ แต่พี่ก็จะใส่ข้อมูลของเชอปางนะครับอ่าเป็นตัวอย่างให้น้องๆดูนะครับอ่ะทีนี้ในข้อมูลทั้งหมดเนี่ยน้องๆจะต้องกรอกข้อมูลของตัวเองนะครับ โดยดูรูปแบบที่พี่ทำวันนี้คือเอาพี่เชอร์นะครับมาเป็นแบบให้ดู และน้องๆค่อยปรับเปลี่ยนเอาเองเนาะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับอ่ะทีนี้มาดูอันแรกนะครับ อันแรกคือ position apply for คือตำแหน่งที่น้องๆอยากจะสมัคร อันที่สองคือ expect salary expect salary ก็คือถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะครับ เราสอนคำศัพท์แล้ว expect salary แปลว่าเงินเดือนที่คาดหวังคาดที่จะได้รับอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ก็เขียนลงไป ต่อมา personal information personal information คือข้อมูลส่วนตัว เดี๋ยวพี่จะเขียนไว้นะ กลัวน้องๆลืม position apply for แปลว่าตำแหน่ง ที่สมัคร ต่อมา expect salary เงินเดือน ที่คาดหวัง ต่อมา personal information คือข้ออะไรฮะ ข้อมูลส่วนตัว ต่อมา title title แปลว่า หัวเรื่องใช่ไหม ให้นักเรียนวงกลม ให้น้องๆวงกลมเลยว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยอันแรกนะครับ Mister คือนายใช่ไหม ต่อมา Missus คือนาง Miss นางสาวนะครับ อ่า first name แปลว่าชื่อจริงครับ ต่อมา family name นามสกุล ต่อมา age อายุ ต่อมาเลย date of birth คือวันเกิดครับ telephone number เบอร์โทรศัพท์ education การศึกษา special interest แปลว่า ความสนใจพิเศษ Address ที่อยู่ Computer skill skill แปลว่าทักษะครับ รวมกับ computer แปลว่าทักษะด้านคอมพิวเตอร์ ต่อมา English skill skill แปลว่าอะไรนะครับ เมื่อกี้ทักษะ ทักษะทางภาษาอังกฤษ Excellent ดีเยี่ยม Good ดี Fair พอใช้ Poor อ๋อ Fair แปลว่า ดีครับ Poor แปลว่า พอใช้ ต่อมานะครับ Excellent ดีเยี่ยม Good ดีมาก น่าจะประมาณนี้นะ Fair ดี Poor พอใช้ คือปรับปรุงอะไรเงี้ยครับ อ่ะ โอเค มาเขียนใบสมัครกันเลยนะ พี่จะเขียนเป็นตัวอย่างนะ ย้ำๆนะครับ อย่าไปเขียนเชอปางนะครับ ไม่งั้นโป๊ะแตกนะครับ เขียนชื่อตัวเองนะ อ่ะ ตำแหน่งที่จะสมัครเชอปางเคยไว้บอกไว้ว่าอยากเป็นคุณครูนะ อ่ะ แต่ตอนนี้เอาเป็นนักร้องไปก่อน ตำแหน่งที่จะสมัครคือ singer อยากเป็นนักร้อง น้องๆ อยากเป็นอะไรนักเรียนก็เขียนลงไปเลย อยากเป็นวิศวกร engineer อยากเป็นคุณครู teacher ก็เขียนลงไปเลย อยากเป็นพยาบาล nurse อยากเป็นคุณหมอก็เขียนลงไปเลย อันนี้นะครับ ให้เขียนอาชีพหรือตำแหน่งที่อยากเป็น อันนี้เขาอยากเป็นตำแหน่งก็คืออยากเป็นนักร้องนะครับ เงินเดือนที่คาดหวังก็คือ twenty thousand บาท สองหมื่น บาท อ่ะ ทีนี้ให้วงกลม อันนี้เป็นนางสาว Miss อ่ะ ก็เขียนชื่อไป first name ชื่อจริง เชอปาง นามสกุล อาลีกุล เรียบร้อย อายุ age อายุ twenty-four years old วันเกิดพี่เชอเกิดวันที่ twenty-four เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ เดือนพฤษภาคม เม ต่อมาปีพศก็คือ nineteen ninety-eight nineteen อ๋อ nineteen ninety-six หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หมายเลขโทรศัพท์พี่ไม่รู้เนาะ พี่ก็จะสุ่มเอา ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบหนึ่งสิบตัวยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เบอร์โทรศัพท์น้องๆก็เขียนเบอร์ของตัวเองนะครับ ต่อมา education การศึกษา การศึกษา พี่เชอจบการศึกษาก็คือคณะวิทยาศาสตร์ สาขาเคมีเนาะ ก็คือปริญญาตรีก็คือ bachelor bachelor of Science Program in Chemistry ที่มหาวิทยาลัยมหิดล University ตรงนี้พี่เข้าใจเลยเนาะว่าน้องๆทุกคนเนี่ยต้องงงแน่เลยว่าจะเขียนยังไงนะครับ เอาเป็นว่าให้เขียนการศึกษาปัจจุบันของตัวเองก็คือมัธยม three แล้วก็ตามด้วยโรงเรียนเนาะ มัธยม three แล้วตามชื่อด้วยโรงเรียนของตัวเองนะครับ อ่า ทีนี้มาดู special interest ก็คือความสามารถความสนใจพิเศษเนาะ สนใจพิเศษก็คือชอบ reading reading books listening to music อ่ะ ตรงนี้สามารถดูตามได้นะ คล้ายๆกันก็ได้นะครับ reading books listening to music บอกความสนใจพิเศษของตัวเองลงมานะครับ address ก็จะสุ่มการเขียน address เนาะ ก็เอาเป็นว่าบ้านเลขที่ one two three slash one หมู่บ้านก็คือ village ครับ village number five ถนน road บำรุงราษฎร์ครับ อันนี้สุ่มเอานะครับ เป็นตัวอย่าง บำรุงราษฎร์ road ตำบลก็คือ sub district นะครับ พิบูลสงคราม ไม่พอก็เขียนตรงนี้ sub district เมือง อำเภอเมืองนะครับ เมือง district Bangkok และตามด้วยรหัสไปรษณีย์นะ หนึ่งศูนย์ โอเค การเขียนที่อยู่ก็จะประมาณนี้นะครับ เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะค่อนข้างยากอยู่นะ เพราะว่าต้องเป็นข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลตัวเองเนาะ อ่ะ ทีนี้ มาดูสิ่งที่ทุกคนจะต้องเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับ สับตรงที่อยู่นะ ตรงนี้นะครับ บ้านเลขที่ตัวเอง village หมู่ไหนก็เขียนไปนะครับ อ่า ต่อมาถนน ถนนอยู่ถนนไหนเปลี่ยนเองนะครับ ต่อมา อันนี้คือตำบล ตำบลเปลี่ยนเองนะ ไอ้ตรงเหลืองๆคือต้องเปลี่ยนเองนะครับ อำเภออะไรเปลี่ยนเองตรงนี้นะครับ จังหวัดอะไรเปลี่ยนเองนะ รหัสไปรษณีย์อะไรเปลี่ยนเองนะครับ อ่า ต่อมาทักษะทางคอมพิวเตอร์ก็คือเอา excellent เลยดีเยี่ยม ทักษะภาษาอังกฤษก็ excellent ดีเยี่ยมเลยนะครับ ใบงานนี้นะครับ ทุกคนจะต้องเข้าใจเนาะว่าต้องเป็นข้อมูลของตัวเองเนาะ พี่ว่ามันไม่ยากหรอกถ้าเราเข้าใจเนาะที่พี่พูด อ่า ยังไงก็ขอให้น้องสู้ๆนะ ทำใบงานนี้ให้ได้ ถ้าทำเสร็จแล้วก็บอกพี่ด้วยนะคะ เป็นห่วงนะ อ่า วันนี้นะครับก็จะไปแล้วนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจพี่ด้วยนะ จะได้ทำคลิปวิดีโอดีๆ ให้น้องๆ ได้ทำตามแล้วก็ได้เรียนภาษาอังกฤษ หวังว่าน้องจะมีความสุขแล้วก็สนุกไปด้วยกันเนาะ วันนี้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอกนะ อย่าลืม signature นะ signature แปลว่าเซ็นชื่อตัวเองด้วยนะครับ ก็เขียนแค่ชื่อตัวเองไป ตรงนี้ แค่นั้นแหละครับ บ๊ายบาย 안녕하세요
อธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกล